แม่เป็นอัมพฤกษ์แล้วโดนทิ้ง
ค่ะ อืม
ถามท่านรอบที่สองท่านจะกล้ารับแม่มาเลี้ยงไหมแม่ไม่เคยเลี้ยงท่านเลยนะทิ้งท่านไปสามสิบปีหาจนเจอแล้วแม่เป็นอัมพฤกษ์เขาเลี้ยงนะฮะแล้วเขาก็ยากจนถามบอกแล้วเลี้ยงแม่ยังไงปรากฏเอารถเข้าไฟแนนซ์
ค่ะ
สี่หมื่นเพื่อนั่งรถไปหาแม่แล้วรับแม่เป็นอัมพฤกษ์กลับไปส่งโรงพยาบาลเรื่องนี้ตอนแรกว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างนี้จริงเหรอคุณผู้ชมดูคลิปจาก
อืม
TikTok ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ลูกกตัญญูซึ่งแม่ทิ้งไม่ใยดีเลยสามสิบปีแล้ววันที่เจอแม่ดูฮะเมื่อแม่ป่วยเดินไม่ได้เอารถเข้าไฟแนนซ์แล้วก็กลับมาดูแลแม่ภาพนี้หลายคนชื่นชมนะฮะมันจะเป็นภาพคุณแม่เนี่ยวัยห้าสิบหกปีเดี๋ยวไล่ตามภาพก่อนนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเลยคุณผู้ชมฮะนี่ภาพที่หนึ่งแม่เราอายุห้าสิบหกป่วยเส้นเลือดตีบแล้วหลังจากนั้นมันจะมีภาพที่สองที่เขากินข้าวกับแม่เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูแลแม่ป้อนข้าวแม่
นี่ภาพที่สองฮะเดี๋ยวไล่เรียงมาเลยนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้หลายคนก็เลยบอกหูทำไมพี่พี่กตัญญูอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่อยากเลี้ยงแล้ว
อืม
มีเสียงไหมนี่เพลงนี้เป็นเพลงยอดฮิตใน TikTok นี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แม่เดินไม่ได้เจ้าตัวเองเนี่ยก็เลยบอกว่าจะไม่ทิ้งแม่เพราะภาวนาแม่ทิ้งตั้งแต่ห้าขวบคุณผู้ชมครับล่าสุดหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเราดูข่าวเราเห็นแต่อาชญากรรมยิงกันเละเทะไปหมด
ค่ะ อืม
เอาเรื่องดีๆบ้างตัดภาพไปที่เจ้าตัวคนนี้เลย
ค่ะ
คุณจารุณีวงบุตรฮะคนที่พ่อแม่แยกทางแล้วทิ้งไปตั้งแต่ห้าขวบคนนี้เลยเธอเป็นแม่ค้าปัจจุบันเธออายุสามสิบเก้าช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาถามบอกเอาแล้วหนูอุ้ย
ได้ดูแลลูกนะแล้วแล้วลูกก็ดูแลแม่
ถามบอกว่าแล้วยังไงเขาโชว์เอกสารไฟแนนซ์ด้วยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
อืม
ถามบอกเอาแล้วไปเจอแม่ยังไงแม่ทิ้งไปตั้งสามสิบปีที่แล้วแล้ววันนี้คุณผู้ชมฮะแม่เหมือนพิการอ่ะ
ใช่
แกขายรถเลยเข้าไฟแนนซ์มีเอกสารโชว์ไฟแนนซ์ให้ดูด้วยติดจำนองใช่ไหม
ค่ะ
เอาเงินมารักษาแม่เป็นอัมพฤกษ์นี่ฮะ
อืม
แล้วเราก็เลยไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ดูเปิดเต็มจอให้ดูหน่อยเรื่องของคนกตัญญูต้องชื่นชม
ค่ะ
แม้ว่าคนดูเราจะชอบข่าวอาชญากรรมกันเหลือเกินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเอาไล่เรียงความกตัญญูหน่อย
ตั้งแต่ตอนนั้นเธอห้าขวบนะคะ พ่อแม่เลิกรากัน พ่อก็เลยพาไปฝากไว้กับย่า ให้ย่าเลี้ยงค่ะ โดยที่แม่ทิ้งไปแล้วก็ไม่เคยติดต่อเลย จนกระทั่งตอนนั้นเธอเรียนกศนนะคะ จนจบป หกไม่มีเงินอ่า
อ่ะย่อๆเลย หลังจากนั้นได้จบแค่ม หก ไม่มีเงินเรียนต่อสุดท้ายไปได้แฟนย้ายไปอยู่สระบุรีอยู่ๆเรื่องแปลกเกิดขึ้นเธออธิษฐานตลอดเลยนะตั้งแต่ห้าขวบ
ค่ะ
คุณลุงติดต่อมาลุงก็คือพี่ชายแม่ติดต่อมาบอกว่าใช่ใช่ลูกของคุณป้าท่านนี้หรือเปล่าปรากฏคุณจารุณีก็บอกเอาใช่ฉันเป็นลุงนะ
อืม
แม่เธอเนี่ยตอนนี้เป็นอัมพฤกษ์เส้นเลือดในสมองตีบหน้าที่สองฮะ
อืม
คุณผู้ชมฮะเขาก็ทำไงดีล่ะเอ๊ะแต่งงานแล้วดิแล้วแฟนเราจะรับได้ไหมอะถ้าเราจะเอาแม่กลับมาอยู่ด้วยแฟนเขาก็ดีมากแฟนบอกเออเอาเลยจารุณีเธอไปเอาแม่เธอกลับมาเลยแล้วเดี๋ยวรถเนี่ยเอาเข้าไปนั้นเพื่อเอาแม่มารักษาสุดท้ายตอนไปเจอแม่แม่เป็นอัมพฤกษ์เพราะแม่ขาดการรักษาไม่เคยไปรักษาตัวเลยลูกก็เลยต้องไปหิ้วกลับมาสุดท้ายไปเอ็กซเรย์ก็ปรากฏว่าเจอเส้นเลือดในสมองตีบณวันนี้ชีวิตเธอไม่ใช่สบายนะเธอเป็นแม่ค้าเธอต้องเลี้ยงหลานอีกสองคนแล้วก็มีลูกของเธอด้วยวันนี้ตอนที่เราไปเจอเธอเราก็เลยถามบอกว่าแล้วทุกวันนี้หนูมีรายได้เท่าไหร่
อืม
จารุณีบอกมีรายได้วันละเจ็ดร้อย
ค่ะ
โอ้นี่ยังไม่รวมดอกไฟแนนซ์ด้วยนะสี่หมื่นน่ะ
อืม
แต่ความรักแม่เพราะเธอทำโรงงานไก่นะฮะ
ค่ะ
มีเสียงคุณจารุณีด้วยใช่ไหมตอนให้สัมภาษณ์ไหนขอฟังเต็มๆหน่อย
แล
เวลานั้นหนูก็เลยปรึกษากับแฟน
อืม
ปรึกษากันว่า คือแม่เขาป่วยเดินไม่ได้
อืม
คือเราจะทำยังไงดีก็ปรึกษากันกับแฟน
อืม อืม
เพราะว่า เขาก็อยากจะมีแม่
อืม
เพราะเพราะว่าไม่เคยมีแม่
อืมอืม
ก็เลยแล้วแม่ก็ไม่มีใครด้วย
เหรอ
ที่เหลืออยู่ก็คือลูก
อืม
ที่แม่เหลืออยู่ก็คือลูกก็เลย ตัดสินใจกันกับแฟน
อืม
ขอเวลาหน่อยหนูก็ปรึกษากันกับแฟนเพราะเราไม่มีเงินเลยว่าจะทำยังไง
อืม อืม
ก็เลยมีรถอยู่คันหนึ่ง
อืม
ก็เลยลองไปตามหาแบบตามไฟแนนซ์ดูว่าไฟแนนซ์ไหนรับ
อ๋อ
ก็เลยไปได้ไฟแนนซ์ชัยโยค่ะเขาก็ให้มาสี่หมื่น
อืม อืมอืม
จำนำทะเบียนได้สี่หมื่น
อะไรบ้าง
แม่เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
ไขมัน
อืม
แล้วก็ความดัน
อืมอืม แล้วอาการตอนนี้แกเป็นยังไงบ้าง
อาการแม่ตอนนี้คือ ซีกขวาใช้ไม่ได้ค่ะอ่อนแรงทั้งแถบเลยทั้งแขนทั้งขาอ่อนแรง
อืมอืม
ไม่สามารถเดินได้
ครับอืม
แล้วก็
คุณผู้ชมครับและต้องขอบคุณเงินชัยโยด้วย
อืม ค่ะ ใช่
สนับสนุนรายการหลายรายการในช่องแปดเราก็เพิ่งรู้เพิ่มเติมว่าเขาก็ช่วยเหลือ
อืม ได้ ใช่
ครอบครัวนี้สามสิบปีไหนฟังเสียงคุณยายหน่อยคุณยายพูดไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
นี่ได้แต่ร้องไห้
ดูแลลูกนะแล้วแล้ว
โอ
ก็ดูแล
้ นี่
อืม
คุณผู้ชมฮะ
แล้วสามีเธอก็ดีด้วยนะคะ
ดีดีดีหมดเลย
ดูแลแม่
คนดีดีทั้งตัวทั้งใจ
อืม
คุณยาย
ค่ะ
พอได้ใช่ไหมมีเสียงไหมเห็นบอกว่าก็พอได้นิดหน่อย
อา
เหรออืม อืมโอ้ยายไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้อืม นานมากเลยใช่ไหมที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย อืม ครับ แล้วตอนนี้เดินไหวไหมเดินได้ไหม
ไม่ไม่
เดินไม่ได้ ยกขาได้ยกเอ่อยกแขนยกขาข้างขวาไม่ได้
อืม
อืม
อ่ะนี่วันนี้เราให้ผู้สื่อข่าวไปตามเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะอย่างอย่างน้อยๆได้เห็นความแตกต่าง เมื่อกี้นี้ ฆ่าปลามันหน้าวัดแบบไม่กลัวนรกส่วนอีกเรื่องหนึ่งหลายคนอาจจะทิ้งไปเลยเพราะแม่ไม่เคยดูแลแต่ก็กลับไปรับทั้งที่ตัวเองก็ยังยากจน